ออกหมายอีกแล้วครับวันนี้ รอติดตามชม เราก็ก็มาอยู่กับเพชรฆาตเล็บดำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ออกหมายครับวันนี้ ตาลายด้วยมองไม่เห็นปลาเนี่ย ตุ๊บ เนี่ยเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับเดินป่าเนี่ย มันเจอบ่อยแล้วมั้งไอ้กบกระโดดเนี่ย มา ง้อมันใหม่ก็ได้วะ เบาก็เบาวะ เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ ผู้ชมครับอยู่ครับอย่างเงี้ยอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็ เปิดเบรกช่วยหน่อย เปิดเบรกช่วยหน่อย เออ ตุ๊บเลยปะเนี่ยเห็นไหมล่ะ ตุ๊บเลยคุณผู้ชม เป็นไงล่ะตุ๊บเลยปะล่ะ